สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็มา คุยกันเรื่องเครื่องตัดหญ้ากันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นจานสายเอ็นคุณผู้ชม เขาก็จะแถมให้สายเอ็นแบบนี้มาครับ นี่แบบนี้มา แล้วก็ มีเจ้าตัวนี้ครับ เจ้า อย่างนี้ซื้อมาใหม่เราใช้สายเอ็นแบบไหนก็ นี่สายเอ็นน่าจะเป็นเบอร์ เล็กนะครับ เวลาผมใส่ก็จะใส่แบบนี้คุณผู้ชม เนี่ยก็ตัดมาแบบนี้นะครับก็ใส่แบบนี้คุณผู้ชม นี่ ใส่แบบนี้ก็ใส่แล้วก็ใส่อีกนี้อีกเส้นหนึ่งครับ นี่ก็ประมาณออกมาสัก15เซนได้ครับนี่15เซนแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้อีก ดูนะครับ สลับแบบนี้นะครับสลับข้างแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ เวลาเราใช้ก็อย่าไปเร่งเครื่องแรงครับมันจะขาดครับ <laughs> เรื่องเข่งแรงไม่ได้ขาดอันนี้ครับนี่ แบบนี้ เราซื้อมาแล้วทีนี้ถ้าถามว่าใช้อย่างนี้ใช้ได้ไหม ยังใช้ไม่ได้คุณผู้ชม เพราะว่าเครื่องเขาแรงจัด ไอ้รูแบบนี้ใช้ไม่ได้ครับเราต้องมาแต่งเขาเรียกมายิงรีเวทก็ไม่ค่อยทนนะครับยิงรีเวทเดี๋ยวเรามาแต่งใหม่ครับ แต่งใหม่เพื่อ ให้เขาทนนะครับนี่อันนี้รุ่นนี้เป็นซื้อมาผมยิงรีเวทนะครับ ยิงรีเวทแล้วก็ ยังไม่ทนอยู่นะครับ เขารีเวทเขาก็หลุดนะครับรีเวทเนี่ยครับลูกรีเวทเขาก็หลุดได้นะครับ วันนี้เราจะทำให้อย่างดีแล้วครับน่าจะเป็น เราจะเจาะนะครับเจาะเสร็จแล้วเราก็จะ เอาตะปูเบอร์2แทนรีเวทนะครับเพื่อจะให้เขามั่นคงขึ้นนะครับ วันนี้ก็คงจะมาดูกันยาวๆนะครับว่าเราทำกันอย่างไรนะครับ <coughs> มาเจาะกันเลยครับ วันนี้ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือกันแล้วครับ ฮะ พิธีกา ทีปุ่นอะ นี่เราต้องเจาะอันนี้ต้อง เดี๋ยวเอาตะปูใส่เข้าไปเลยครับได้นี่นะตะปูเขาใส่ไปได้แต่เจ้านอกนี้ต้อง อย่างนี้อย่างเดียวครับนี่ตะปูคอนกรีตนะครับอย่างนั้นตะปูอื่นไม่เข้านะครับ มันจะมีจุดตรงนี้ครับเอาจุดตรงกลางนี้เลยนะครับ นี่คุณผู้ชมโอ้โหแข็งครับแข็งเหล็กนี่แข็งมาก เจาะให้เป็นรอยก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาอย่างอื่นเจาะเอาครับ ทำให้เป็นแนวทางก่อนครับ นี่ ให้เป็นรูอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเจ้าใช้เจ้าตัวนี้คุณผู้ชมนี่ <laughs> เจ้าตัวนี้ครับเจาะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตะปูสองครับตะปูสองเบอร์ไหนเอ่ย นี่ตะปูสองมันจะขนาดนี้คุณผู้ชมนี่ตะปูสอง น่าจะขนาดนี้นะเดี๋ยวผมดูอีกครั้งนะครับแม่เล็กหรือเปล่านี่ น่าจะ อันนั้นน่าจะเป็นตะปูนี่ตัวนี้ครับนี่มันตัวเล็กไปครับมันจะขาดได้ครับ รู้สึกว่าตะปูนี่ เอามาปนกันหมดเลยครับนี่ไม่ ตอนใช้อ่ะ โอ้โหเอาเหล็กมาปนกันหมดเลยนี่คุณผู้ชม ตอนใช้อย่าเอาเหล็กปนกันครับถ้าปนกันเป็นอย่างนี้ครับเวลาเราเลือกมา ก็ใช้สัก4ตัวคุณผู้ชม4จุด แต่เจ้ารูนี้นี่ไหวไหมเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ รูนี้ไหวไหม รูนี้มันหลวม ทีนี้รูนี้หลวมน่าจะยิงรีเวทนะฮะผู้ชม ต้องใช้2ระบบแล้วครับ แต่ถ้าใช้ตะปูอย่างถ้าใช้ตะปูใหญ่นี่ก็มันจะหลวมเนาะมันจะตียากนะครับไอ้เจ้า ตะปูสองเนี่ยมันจะตีง่ายนะครับตีเบี่ยงๆอย่างง่าย เดี๋ยวเรามาทำนี่ก่อนครับเจาะนี่ก่อน เดี๋ยวมาวัดกันครับเอาใช้ตัวไหนดี ตัวนี้ได้ไหม ตัวนี้ได้ไหม หรือไม่ใช่ตัวนี้ เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนครับเดี๋ยวตัวนี้ค่อยว่ากัน โอ้ คุณผู้ชมงานช่างกันอย่างนี้แล้วครับเราใช้เวลานะครับ เวลาสั้นๆมันไม่พอแล้วคุณผู้ชม เอา เรียบร้อย เราจะเจาะนะครับ แข็งหน้าดูแล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับเดี๋ยวลอง sample ดู ลอง sample ดู โอ้สุดยอดใช้ได้โอ้โหนี่คุณผู้ชมผมเจาะเข้าไปชิดไปหน่อยครับเดี๋ยวตีลำบากครับโอ้ตายงานนี้ เจาะไปชิดก็ตีลำบากครับมันต้องออกมาขนาดนี้โอ้ตายงานนี้ เจาะไม่เจาะไม่เจาะไม่ เราตีลำบากแล้วครับ ขันไม่แน่นครับ ออกมาหน่อยครับนี่ชิดไปเราจะตีตะปูลำบาก ออกมานี่ <laughs> มันจะเจาะ <laughs> ไม่ได้ พลาดไปพลาดไป อย่างนี้ได้ใช้ได้ละตัวนี้นะ แข็งน่าดูเลยครับ นี่ก็ค่อยเข้าครับ เราวนๆหน่อยครับผู้ชม ไม่วนไม่เข้านะครับ นี่เหล็กบางนะครับเราทำอย่างนี้ได้นะฮะเหล็กหนาอย่าทำนะครับเดี๋ยวอันนี้มันจะหัก อันนี้มันจะหักครับแต่เหล็กบางจะทำได้แบบนี้นะ นี่ถ้าเหล็กบางทำได้โยกแบบนี้นะครับ แข็งมากครับแข็งมาก เสร็จแล้วก็ อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะผมจะเอา ปุ่มตรงนี้ไว้ตรงไหนดีอ๋อ ปุ่มตรงนี้ให้ไว้ตรงนี้ด้านล่างนี้ แล้วก็หาอะไรมา ขีดตรงนี้ไว้ครับเอาตามนี้แหละครับ ขึ้นสูงมาหน่อยคุณผู้ชมนี่ ถ้าสูงเกินไปจะตีลำบากครับเอาเท่านี้แหละครับเอาเท่านี้นะครับคุณผู้ชม นี่สูงขึ้นมาประมาณสัก1 มิลได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดนะครับคุณผู้ชม ตัดแล้วเรามีแหวนดีไหมเดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวหาอุปกรณ์การตัดก่อนครับ คุณผู้ชมมาชมกันต่อแล้วครับโอ้โหกินเวลาคุณผู้ชมไป10 นาทีแล้วครับ นี่เราทำที่หมายไว้นะครับนี่หมายตรงนี้ไว้ครับเราจะตัดแล้วนะครับ โอ้ ตาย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 มือแรงไปหน่อยไปไหนล่ะคุณผู้ชมตาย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  โอ้โห โอ้ยหายไปแล้วนะ ดูคุณผู้ชม ตัวสำเล็กอีกอะ ไม่เป็นไรครับ หาไหม หาตัวไหม เรามีเยอะแยะ หายแล้วหายไปไม่ว่ากัน ตัดตัวใหม่ อย่างนี้หน่อยหล่นตรงนี้ก็ดี <laughs> หล่นกับตรงนู้นหายไปเลย นี่ก็ใส่อย่างนี้คุณผู้ชม ก็โอ้โหร้อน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 นี่ครับ อย่างนี้ป๊อบเราก็หาเคาะนะครับ เดี๋ยวผมหาของเล่นก่อนครับหาของเล่นมาก่อนครับ มาดูของเล่นกันเลยทีนี้ครับ เราได้ที่แล้วครับ ต่อไปก็วิธีการเคาะเนี่ยเคาะค่อยอย่างนี้ครับอันนี้มันดูใหญ่ๆไปนะครับ แล้วค่อยๆเคาะมาหน่อย เคาะจนกว่าให้เขาแบนๆนะครับใช้เวลาหน่อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยเคาะให้เขาแบนๆแบนๆแบนๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะ ถ้าไม่นั้นก็ลองเอาตัวเล็กเคาะได้มีดีไหม ตัวเล็กเคาะดีกว่าครับนี่ครับ แล้วค่อยเคาะเคาะเคาะใช้เวลานะคุณผู้ชมโอ้โหนานโขมกันแล้วครับ นี่คุณผู้ชมเราเคาะเข้าไปก็เริ่มจะแบนแล้วครับเห็นไหมครับด้านนี้ครับนี่ด้านนี้ เริ่มจะแบนแล้วครับนี่เห็นไหมฮะ เริ่มจะดีขึ้นโอ้คุณผู้ชมโทรศัพท์เข้าครับ <laughs> นี่คุณผู้ชมเริ่มแบนแล้วครับเราเคาะนะครับ เราต้องนั่นนะเคาะตั้ง4ตัวแล้วครับวันนี้ก็เคาะตัวเดียวให้ดูก่อน <laughs> แต่ถามว่าตัวนี้มันโผล่เป็นไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรครับตัวนี้นะเดี๋ยวเราตีอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้เขายุบตัวลง เดี๋ยวต้องไปลองนั่นดูก่อนนะครับเพราะว่า บางครั้งมันจะไปติดจานเครื่องตัดหญ้าตรงนี้นะครับ มันอาจจะไปติดได้นะครับเดี๋ยวเราก็คงจะหาวิธีการ ปกติ นี่ผมก็เริ่มเคาะอีกตัวนึงครับเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเคาะให้ทุกท่านผู้ชมที่ทำก็เคาะให้ทุกตัวทุกตัวทุกตัวนะครับ และรูใหญ่นี่ก็ ก็ใส่ไปได้ก็ดีครับเพราะเขาย้ำแบบนี้มันก็ไม่ทนเท่าไหร่ครับก็ใส่ไปทุกตัวก็ดีนะคุณผู้ชมนะ ใส่ตัวนี้หรือว่าจะ ตัวนี้จะยิง rivet ก็ได้นะครับ ยิง rivet อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่ ผมลืมไมโครโฟนครับเดี๋ยวผมจะลองยิง rivet ให้ดูคุณผู้ชมว่ายิงอย่างไรนะครับต้องลูกผสมครับ ถ้ายิงแค่ rivet เฉยๆเขาไม่ทนเท่าไหร่นะครับต้องเอาตะปูนี้ช่วยนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับล็อก rivet แบบนี้คุณผู้ชม ลิง rivet แล้วก็ โอ้ตาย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  นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ มันต้องมีแหวนคุณผู้ชมมีแหวนเดี๋ยวหาแหวนก่อนครับ โอ้จะตบลองแล้วจะตบลองแล้วลองแล้วจะตบลองแล้ว โอ้ตาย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  เดี๋ยวลองแหวนก่อน ได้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  นี่ลองนี้ครับใส่อย่างนี้ครับ อัด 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 อับ เอ้าใช้ได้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  ทีนี้ก็เป็นวิธีเคาะนะครับเคาะละ ใช้ได้ครับนี่ คลิปนี้ก็คงจะลำลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับบ๊ายบายครับ